ติมอร์ตะวันออกมีกลุ่มชาติพันธุ์กว่า สิบหก กลุ่ม มีศิลปะการแสดงที่หลากหลาย การแสดงของแต่ละกลุ่มย่อมมีลักษณะแตกต่างกันไป และมีอัตลักษณ์เป็นของตนเอง แต่ลักษณะร่วมประการหนึ่งคือ นักแสดงมักแต่งกายโดยใช้ผ้าพื้นเมือง หรือภาษาเตตุมเรียกว่าทาอีส เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ทั้งนี้ในแต่ละอำเภอจะมีลวดลายและเอกลักษณ์ในการทอแตกต่างกัน เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของผู้ทอและผู้สวมใส่ เครื่องประดับในการแต่งกายของผู้แสดงทั้งชายและหญิง มีความหมายสื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิ่งนำทางชีวิตให้พบกับแสงสว่าง การแสดงพื้นเมืองชนิดหนึ่งที่มีอยู่แพร่หลายใน Timor leste คือ ลิกูลา ใช้นักแสดงเป็นผู้หญิง ในอดีตจัดทำขึ้นเพื่อต้อนรับนักรบชายกลับจากศึกสงคราม มีเครื่องดนตรีที่ให้จังหวะคือกลองขนาดเล็ก การแสดงของชาวติมอร์เป็นการแสดงประกอบเครื่องดนตรีและเนื้อร้อง ทั้งนี้ในส่วนของเครื่องดนตรีนั้นเป็นอิทธิพลที่ได้รับจากทั้งโปรตุเกสและอินโดนีเซีย ผู้นำเข้าเครื่องดนตรีที่มีลักษณะคล้ายฟาโดของโปรตุเกส และกาเมลันของอินโดนีเซีย จะสังเกตได้ว่า กาเมลันเป็นเครื่องดนตรีที่เหมือนเป็นอัตลักษณ์ร่วมกันของประเทศ ในภาคพื้นคาบสมุทรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันเพลงและเครื่องดนตรีเป็นองค์ประกอบสำคัญในสัญลักษณ์ของชาติ อาทิ เพลงชาติและเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องเอกราช